เป็นอีกหนึ่งคันที่ถูกถามหากันมาเยอะมากครับ X ห้า ดีเซลสีขาวรถศูนย์นี่ตัว M Sport แบบนี้เลยนะครับ สีขาวแบบนี้กันชนหน้าที่เป็นแบบ M Sport แบบนี้ ล้อนะครับ สไตล์ M Sport ขอบ ยี่สิบ อลลอยชนิดเบายางใหม่ๆ แบบนี้ สไตล์ บี เอ็ม เครื่อง สามจุดศูนย์ นี่ให้บันไดยาวๆ แบบนี้ได้ Smart Entry มาดูภายในกันหน่อยหล่อๆแบบนี้นะครับ สไตล์ M Sport เบาะเป็นแบบสีอัลมอนด์พวงมาลัยสามก้านเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจอแบบนี้เลย มาดูด้านหลังกันหน่อย ด้านหลังแบบนี้นะครับ เปิดปิดง่ายนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็สามารถที่จะใช้พื้นที่ด้านหลังได้เยอะแยะมากมาย ไม่ต้องพับเบาะก็ใหญ่พอแล้วนะครับ ม่านบังสายตาอะไรต่างๆ อยู่ครบรถเดิมๆ เป็นยังไงครับ M Sport ปี สองพันสิบหก นะครับ คันนี้หายากมากๆ สามจุดศูนย์ ดี นะครับ รถแบบนี้ราคาพิเศษนะครับ ฟังแล้วจะร้องต้องรีบจองด่วน หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น